การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ภายใต้หัวข้อ นวัตกรรมไข่ผำ เสริมอาหาร สร้างสุขภาพ ด้วยโมเดล 5P1L จะเป็นอย่างไรถ้าอาหารที่อยู่ในมือของนักเรียน กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เชื่อมโยงห้องเรียนกับชุมชน สามารถพัฒนาแนวคิด สร้างทักษะ และจุดประกายการเรียนรู้ได้จริง การจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมาของโรงเรียนบ้านป่าแดงห้วยหลวง ยังคงเน้นเนื้อหาทฤษฎีในตำรา ขาดความยืดหยุ่น และไม่สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน โรงเรียนบ้านป่าแดงห้วยหลวง จึงเริ่มตั้งคำถามกับแนวทางการเรียนรู้แบบเดิมๆ และหันมาออกแบบกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับชีวิตจริง และทรัพยากรในท้องถิ่น หนึ่งในนั้นคือ ไข่ผำ โรงเรียนบ้านป่าแดงห้วยหลวง จึงนำนวัตกรรมไข่ผำมาออกแบบเป็นหน่วยการเรียนรู้โดยใช้โมเดล 5P1L ที่เน้นกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ตั้งแต่การตั้งเป้าหมาย การวางแผน การลงมือทำจริง การตรวจสอบและสะท้อนผล ไปจนถึงการเรียนรู้ร่วมกับชุมชน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีความหมายและยั่งยืน Input การเตรียมทรัพยากร มานครู นักเรียน และปราชญ์ชาวบ้านที่มีประสบการณ์เรื่องไข่ผำ Money ใช้งบประมาณโรงเรียนหรือทุนสนับสนุนจากภายนอก Material ภาชนะเลี้ยงไข่ผำ น้ำสะอาด ปุ๋ยธรรมชาติ และอื่นๆ Method การใช้รูปแบบ Active Learning STEM Inquiry Based Learning การจัดการเรียนรู้ผ่าน 5P1L S Situation วิเคราะห์ปัญหา เช่น การเรียนรู้แบบเดิมไม่เชื่อมโยงชีวิตจริง ไม่มีการใช้ทรัพยากรท้องถิ่น P Plan วางแผนการจัดกิจกรรม เช่น ทดลองเลี้ยงไข่ผำ ศึกษาข้อมูล จัดทำแผนการทดลอง D นักเรียนลงมือทดลองเลี้ยงไข่ผำในบริบทจริง เรียนรู้การดูแล บันทึกผล C Check ตรวจสอบผล วิเคราะห์ข้อมูล เปรียบเทียบ และสรุปผล A Act นำผลสะท้อนมาปรับปรุงกระบวนการ เช่น เปลี่ยนวัสดุ ออกแบบกิจกรรมใหม่ L Learning สะท้อนผลการเรียนรู้ เช่น การทำรายงานคลิปวิดีโอ หรือนิทรรศการ Output ผลลัพธ์ นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ และทำงานร่วมกัน ครูพัฒนาวิธีสอนใหม่ๆ ที่เชื่อมโยงกับบริบท ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมส่งเสริมการเรียนรู้แบบมีความหมาย จากการนำนวัตกรรมไข่ผำมาใช้เป็นฐานในการจัดการเรียนรู้ ภายใต้กระบวนการ 5P1L โรงเรียนสามารถพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนได้อย่างครอบคลุม โดยเฉพาะในด้านต่อไปนี้ 1. ความสามารถในการคิดอย่างมีวิจารณญาณและการแก้ปัญหา 2. การทำงานร่วมกันและมีทักษะชีวิต 3. ความสามารถในการเรียนรู้และสร้างองค์ความรู้ 4. ทักษะด้านการใช้เทคโนโลยีและการสื่อสาร 5. ความสามารถในการเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง ผลจากการนำนวัตกรรมการจัดการศึกษาไปใช้ จากการนำนวัตกรรมไปใช้ทำให้โรงเรียนบ้านป่าแดงห้วยหลวงได้รับอวอร์ดต่างๆ เช่น ได้รับอวอร์ดเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 ในการแข่งขัน ภาพยนตร์สั้น Soft Power สาขาภาพยนตร์ละคร และซีรีส์การประกวดภาพยนตร์สั้นป. 1 ถึงป. 6 ซึ่งเป็นภาพยนตร์สั้นเรื่องผำไฮโซ ที่นักเรียนมีส่วนในการสร้างสรรค์ผลงานในทุกขั้นตอน และได้รับอวอร์ดเหรียญทอง ชนะเลิศ การแข่งขันการทำอาหาร ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 แนวทางในการนำนวัตกรรมไปต่อยอด แนวทางในการต่อยอดนวัตกรรม 1. ขยายผลสู่การบูรณาการข้ามสาระ 2. พัฒนาเป็นโครงการอาชีพสำหรับนักเรียน 3. พัฒนาเป็นหลักสูตรท้องถิ่น 4. นำเสนอโครงการในเวทีภายนอก